ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อแหม่มนริศรานะคะ
แหม่มนริศราค่ะ
ค่ะจากทีมสวัสดิ์
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
48
48 ปีแล้วปัญหาเป็นยังไงบ้างคะ
ปัญหาจะเป็น ท้องผูกถ่ายยาก
ท้องผูกถ่ายยาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่บ้านนะคะจะเป็น ถ่ายยากหมดเลย เพราะว่าแม่จะมีปัญหาเหมือนริดสีดวงไอ้ไม่ใช่เป็นริดสีดวงด้วย และแม่เสียด้วยมะเร็งลำไส้
อ่าค่ะ โอ้
ค่ะแม่เสียด้วยมะเร็งลำไส้ลูกทุกคนจะเหมือนมีเชื้อเป็นพาหะ
โอเค คือ
ทุกคนเลย
โอเค ก็นาทีไหนก็ไม่รู้คุณแม่เป็นเมื่ออายุเท่าไหร่
คุณแม่เป็นเมื่อตอนแม่เสียตอนอายุ61
อืมค่ะโอเค
ผ่านไป 11ปีแล้วค่ะ
11 ปีมาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นมารู้ตัวอีกทีก็คือระยะที่4แล้ว รักษาตัวอยู่ประมาณ2ปี
อืม ค่ะ
พอผ่าตัดอยู่ได้3เดือน ฉีดคีโมไม่ทันได้หมดอะค่ะไม่ทันได้ครบอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เสียก่อน
อืมใช้ขอโทษนะคะ
ค่ะ
ใช้เงินในการที่รักษาอย่างนี้
โอ้เยอะมาก <laughs> ก็คือว่าที่บ้านทำเกษตรอะค่ะ
เยอะมากนะ ค่ะ
ทำสวนทำนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงที่ แม่เสียบอกได้เลยว่าปีนั้นไม่มีเงินลงทุนในการทำนาอีกรอบเลยเพราะว่าต้องเอาเงินอะค่ะมาทุ่มกับค่ารักษา
อืม ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับ มันเป็นอะไรที่
หยุดหยุดอืม
ใช่ค่ะมันเป็นอะไรที่พีคมาก
อืม
แล้วก็ เพิ่งจะแบบว่าเริ่มทำงานได้เก็บเงินอยู่เงินส่วนตัวประมาณแค่แสนกว่าบาทเอง
ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องใช้หมดกระเป๋าณเวลานั้นเลยอะค่ะ
อืม
ใช่
กับคุณแม่
กับคุณแม่ใช่
อืมค่ะ ก็ณตรงนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาเจอกับกลับมาเจอกับเจเนสผลิตภัณฑ์ดีๆ
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราย้อน
ใช่
ถ้าเราเจอตอนนั้นเมื่อสมัยตอนนั้นนะ
ใช่ใช่เสียดายมาก <laughs> เสียดายมาก
ค่ะ ทีนี้ก็มาเรามาดูเนื่องจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคุณแม่เป็นอย่างนี้อยู่ ก็จะเรียกว่าเราก็จะมีเชื้ออย่างนี้อยู่ เรามีโอกาสที่เราจะเป็นแบบนี้ได้
ใช่ค่ะก็
คือจะเหมือนเป็นกรรมพันธุ์
ใช่
ได้เลย ทีนี้ก็เลย เรา
กลัว
กลัวแล้วเห็นตัวนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยว
ใช่
กำกับหัวให้อ่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นตัวนี้ก็เลยรู้
ก็พอเจอตัวนี้ก็รู้สึกว่ากลัวเพราะไม่รู้ว่าเรามีเชื้อมากน้อยแค่ไหนเราก็ถึงอายุวัยที่มันอาจจะฝังตัวอะไรอยู่เนี้ยค่ะอย่างน้อยก็คือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่าเป็นเหมือนแม่มันทรมานมากอ่ะเห็นเขาแล้วมันทรมานมากแล้ว
อืม
เคลียร์ตัวเองดีกว่าสะอาดลำไส้ไปจะเป็นโรคอะไรยังไงก็ได้แต่ขออย่าเป็นโรคนี้เลยมันทรมานจริงๆค่ะ
อืม
ค่ะก็เลยใช้ผลิตภัณฑ์เลยค่ะด้วยกับความที่ว่าพื้นฐานของเราเป็นท้องผูกแล้วถ่ายยากนั่งนานๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาทำงานอะไรเครียดหน่อยอดนอนหน่อยไม่ถ่ายละ2วัน3วันถ่ายทีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยปรึกษาที่ปรึกษาค่ะว่ามันจะได้ทันทีเลยไหมเราจะเป็นอะไรเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า กลัวตัวเอง ก็ลองที่ปรึกษาบอกว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันลองกับตัวเองดูเพราะว่าถ้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะก็เลยลองค่ะ พอลองเสร็จแล้วปุ๊บท้องอืดค่ะตกใจ เฮ้ยปกติมันน่าจะเช้าจะออกนะอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรค่ะใจเย็นๆเพราะของดีอยู่ข้างในมันกำลังทำงานอยู่ก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันมันไม่ได้ออกวันนั้นเลยนะคะอันนี้ส่วนตัวของมันนะวันที่สองถึงจะมาแต่ขอโทษนะคะมาอย่างทรมานมากเพราะมันตกค้างอะนานมาก
อืมอืม
ก็เลยต้องนั่งนั่งแล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ย ลำไส้ฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะเพราะว่ามันแสบมากอะ
อืม
มันก็ค่อยไล่อะค่ะแล้วก็โอเคมันก็ผ่านไปมันก็รู้สึกโล่งแต่มันเหมือนมันไม่หมดอะ
อืม
ก็กินต่อวันที่สองเพราะวันที่สองมันก็ท้องอืดอีกเพราะว่ามันก็เหี่ยวคาวเพราะว่าเรานานมาก
อืม
ถัดไปอีกวันหนึ่งมันไม่ใช่วันเว้นวันนะคะไอ้มันไม่ใช่ทุกวันถัดไปอีกวันหนึ่งคราวนี้มันไปแบบ เฮ้อ จริงด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกมันแบบ
อ่าคือไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน
อืมใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปคราวนี้พอวันที่สามคือมันกินวันหนึ่งพอท้องอืดมันก็ไม่กล้ากินต่อใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
มันก็หยุดกินแล้วพอมาวันนี้ก็ระบายก็กินวันนี้หยุดกินวันนี้พอท้องมันอืดก็มาระบายวันนี้
อืม
พอวันนี้ระบายปุ๊บกินต่อกินต่อคราวนี้ออกทุกวันเลยค่ะ
อืม
เอาทุกวัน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 ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอย่างที่เขาว่าที่ว่าสายเดียวนุ่มๆอะค่ะมันเจอจริงๆอะ
อ่า นะคะออกมายาวเท่าแขนไหมคะ
<laughs> ประมาณนั้น <laughs> ค่ะ
อ่า นะคะก็ ไปลองดูกันนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึก
ก็เลยรู้สึกว่าดีอะค่ะก็เลยกินอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
โอเคก็ชื่นชม
ค่ะ
นะคะทานเป็นได้เยอะแค่ไหนแล้วคะกี่วันหรือว่า
ด้านหลัง มาใหม่ได้กันไหมคะ
นานเยอะแค่ไหนแล้ว
อ๋อมันหมดไป
ได้กันหรือยังคะมาใหม่ได้
กี่กล่อง
สามกล่องแล้วค่ะ
กันหรือยังคะ
สามกล่องแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่ยังไม่ได้
ก็ตรงนี้เนี่ย
ต่อเนื่อง
จากที่เรารู้สึกอย่างนี้เราก็จะทานเรื่อยๆ
เมื่อกี้เห็นตั้งอยู่ข้าง
ใช่
นะคะ
ล่างด้วย
แล้วที่ผลมันได้ขึ้นมาก็คือ
มีไหมมีหมดไหมคะ
ปกติเราอะค่ะเป็นคนเจ้าเนื้อและอิสลามอะค่ะ
มีใครมาใหม่ยังไม่ได้ใช่ไหม ได้หรือยังคะ
อืมอืมอืม
กินของหวานของมันงานบุญงานอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเยอะอะค่ะ
อ๋อโอเค
เรารู้สึกว่ามันออกมาด้วยนะ
คนหนุ่มคนนั่นแหละค่ะ
ความไขมันอะไรพวกเนี้ยมันออกมาด้วยอะค่ะ
ทีพูดทีก็ยังพูดได้ ส่งให้หน่อย
ล้างเออ
เรารู้สึกว่ามีไขมันออกมาด้วยอืม
ใช่มันไขมันมันออกมาด้วยมันก็ทำให้สบายใจแล้วก็ กางเกงที่มันเคยใส่ไม่ได้อะมันก็ใส่ได้แล้วก็ว่าเออใช่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยผลมันค่อยๆตามมาอะค่ะหลังจากนั้นน่ะค่ะ
อ่า เพราะว่า
มันก็โอเคขึ้น
เพราะว่าพอลำไส้สะอาดสิ่งที่เราทานเข้าไปมันก็ออกระบายออกมาทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ก็ทำให้เราเรื่องในเรื่องของการลดน้ำหนักดู
หมดหรือยังคะ ได้กัน
ยุบลงไป
ยุบไป
หมด
ด้วย
ด้วยใช่
แล้ว
แล้วมีคนชมว่าผิวหน้าเป็นไงคะ
ไม่มีแล้วนะ
ก็ใสขึ้นเพราะว่า
อ่า
พี่ได้หรือยัง
จะเห็นเลยว่าตาหมองคล้ำที่ว่าอดนอนง่ายหลายๆอย่างอะค่ะเพราะว่ามันอยู่กลางแดดอยู่ ทำไร่ทำสวนเนาะ
อืมอืม
สภาพหน้ามันก็จะแบบว่าจะโทรมอย่างเงี้ยค่ะก็เช้าพยายามใช้ผลิตภัณฑ์ทุกตัวเท่าที่ทำได้ค่อยๆลองไปแล้วก็ทำตามคำแนะนำอะค่ะมาเข้าในคอร์สของพี่ถุงด้วยแล้วก็ที่ปรึกษาด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ทักไปเพื่อนก็ทักมาอ้าวตั้งแต่เข้าไปอยู่ห้องแอน เป็นสาวกรุงเทพเลยเนาะ
อ่าดูสวยใช่ไหมคะอืม
<laughs> เราคนต่างจังหวัดเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ้าวเข้าเป็นสาวกรุงเทพเลยเหรออืม
อืม ก็ ประมาณเดือนหนึ่ง มาอยู่ตรงนี้นานแค่ไหนแล้วคะ
ค่ะ 2 เดือน
2 เดือนแล้วโอเคใช้เวลา2 เดือนแล้วออกมาสวยอย่างนี้เป็นไงคะ
อ่า
อยากเห็นรูปไหมตอนก่อนที่จะมาอยากเห็น
จะน้อยคะ
โอ้ยอาย
ไหมคะ เห็นไหมบอกว่าอายแสดงว่าต้องเป็นสาวสาวชาวสวนจริงๆนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยดู
ตัวใหญ่นะแก้วเต็มๆอ่ะ
รู้ไหมว่าเป็นชาวสวนมาก่อน
ไม่รู้
ไม่รู้เลยนะคะดูสวยมากเลยผิวใสนะคะแล้วก็
พอเหรอไม่ออก
วิธีการพูดอะไรอย่างนี้ดูแบบมีความสุข นะรู้สึกไหมรู้สึกได้เลยนะคะก็ตรงนี้นี่อยากแนะนำอะไรให้กับคนที่เขามีปัญหาแบบเราไหมคะ
ขอบคุณอาจารย์
ก็ คือผลิตภัณฑ์เจเนสอะค่ะเป็นอะไรที่สุดยอดมากคือที่แหม่มได้กับตัวนะคะ
ความดันโลหิตสูงกินได้
มันเป็นง่ายๆว่าทุกคนอะค่ะทำ อาบน้ำทุกวันใช่ไหมคะลำไส้ก็ควรจะล้างทุกวัน
กินแล้วตายเลยนะ
อย่างผิวหน้าค่ะมีใครบ้างว่าตื่นนอนมาแล้วแต่งหน้าเลยไหมคะ หน้าก็ต้องล้างใช่ไหมคะ เราก็มีที่ล้างหน้ามีอาบน้ำล้างภายในล้างภายนอกสะอาดนอกสะอาดในง่ายๆไม่ต้องคิดมากอะค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์ตามครั้งที่เราเคยใช้อะค่ะแหม่มก็แม่ค้าตลาดนัดเนาะก็ขายสินค้าของตลาดนัดอะค่ะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ซื้อตามตลาดนัดมันมีอะไรก็ไม่รู้อะค่ะมันก็อาจจะมีการดีเปล่า เจเนส clean ให้ได้หมดเลยค่ะอันนี้มั่นใจได้เลยนะคะ clean ให้ได้หมดเลยแล้วก็ คือถ้าเผื่อว่าในห้องน้ำอะค่ะแค่ง่ายๆเลยค่ะว่าทำไมเจอเนสมีผลิตภัณฑ์เพียงแค่นี้มันไม่มีหลากหลายไม่มีอะไรตอบสนองกับทุกคนได้มากหรอคะอะไรอย่างเงี้ยในห้องน้ำแต่ละคนใช้แชมพูอะค่ะกี่ยี่ห้อ
อืม
ทำไมต้องมีหลายยี่ห้อทำไมยี่ห้อเจอเนสมีแค่รุ่นเดียว การที่มีหลายๆยี่ห้อเพราะว่าอาจจะดีอาจจะดีแล้วถ้าเมื่อดีแล้วทำไมต้องเปลี่ยนยี่ห้อ
อืม
เพราะว่า แต่ละยี่ห้อเนี่ยบางทีใช้ยังไม่หมดอะค่ะ ผมสมมติว่าแชมพูเนี่ยอย่างจะเห็นได้ชัดเลยแรกๆอะสลวยดีพอใช้จะหมดแล้ว
ไม่คุยกันถึงจะได้ยิน
มันไม่สลวยเลยอะค่ะ แต่ว่าของเจเนสอะค่ะสวยตั้งแต่
โอ้โหไม่ได้ยิน
ปากขวดยันก้นขวดเลยค่ะ สวยแล้วสวยได้อีกไม่ต้องเปลี่ยนยี่ห้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ภายในอะค่ะคือไม่ต้องอะไรเลยคือกินได้ตลอดแล้วก็ มันก็ดีทั้งหมดเลยอะค่ะ ล้างหน้าก็ไม่ต้องเปลี่ยนอาบน้ำก็ไม่ต้องเปลี่ยนคลีนเนอร์ก็ไม่ต้องเปลี่ยนคราวนี้พอมาสะอาดแล้วเราจะแต่งหน้ายังไงก็สวยพอลำไส้สะอาดจะกินอะไรก็เข้าร่างกายได้ง่ายค่ะ
อ่าโอเค
ใช่ค่ะ
ไอ้โทษนะขอถามข้อเดียวได้ไหม
สุดยอดมากเลย
นี่ตรงตัวเลย
นะคะ
คนเป็นความดันโลหิตสูงนี่ทานได้ไหมครับ
ทานได้ค่ะ
ทานได้ค่ะ
ได้นะ
ไม่มีผล
ผมเป็นมา 25 ปีแล้ว
ค่ะ
ผมกินอย่างเงี้ยนะ
อย่ากินนะพี่อย่ากินนะเดี๋ยวมันแอคโอเคไหมคะ
มีคำถาม มีคำถามจากความดันโลหิตสูงนะคะก็ทานได้นะคะ
กินใหม่ก็ได้
โอเคค่ะขอบคุณพี่แหม่มมากเลยนะคะวันนี้นะคะได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรา